Premiumbeat dot com.
สวัสดีครับผมต๊อบแต๊บนะครับจากบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดรถมือสองจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะวันนี้นะครับผมจะพามาชมรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะฮะกับเจ้าตัว Toyota Hilux Vigo Champ สองจุดห้า E Smart Cab นะฮะรถโฉมปี สองพันสิบสาม คันนี้เลยนะฮะในราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมมาดูเลยว่ารถคันนี้มีอะไรให้บ้างนะครับความเดิมความสวยของรถคันนี้นะฮะอันดับแรกเลยด้านหน้าตรงนี้นะครับในส่วนของกระจังหน้าก็ได้เป็นของเดิมจากโรงงานนะฮะเป็นแบบโครเมียมนะครับตามสไตล์ของ Vigochamp นะฮะลวดลายนะครับแล้วก็ได้ โคมไฟเดิมจากโรงงานนะฮะเป็นแบบฮาโลเจนนะครับผมคันนี้นะฮะในส่วนของล้อนะฮะตัวนี้นะฮะได้เป็นล้อของรุ่น G นะฮะได้เป็นแม็กของลายรุ่น G มานะครับแล้วก็ใส่ยางของ Maxxis มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม กระจกมองข้างก็เป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้นะฮะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับคันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันดีกว่านะครับ <coughs> ด้านหลังตรงนี้นะครับมาพร้อมกับไฟนะฮะแล้วก็มีสัญลักษณ์ต่างๆมาให้นะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นนะฮะ Vigochamp นะฮะไฟท้ายเดิมจากโรงงานตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีกันชนหลังมาให้นะฮะเป็นแบบโครเมียมเช่นกันนะครับ <coughs> วีโก้นะฮะก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าทุกยุคทุกสมัยนะครับก็ยังไงก็ กินกันไม่ขาดนะฮะกับอีกยี่ห้อหนึ่งนะฮะ ไม่ว่าจะโฉมไหนรุ่นไหนปีอะไรก็ยังเป็นที่นิยมอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะฮะ ถึงจะมีทำรีโวออกมานะฮะยังไงก็ลูกค้าก็ยังทำหาถามหา Vigochamp อยู่ดีนะฮะไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นรายละเอียดด้านในดีกว่านะฮะสำหรับเจ้าคันนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นปี สิบสาม นะครับ Vigochamp เป็น Smart Cab E นะฮะ ภายในสวยเดิมจากโรงงานนะครับตัวนี้ได้เป็นเบาะผ้านะฮะภายในสีเบจนะครับผมตัวนี้ได้เป็นเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานนะฮะแล้วก็มีแอร์เดิมจากโรงงานนะครับผม มีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับผมพวงมาลัยเดิมจากโรงงานนะฮะไม่มีรอยถลอกเลยนะฮะเลขไมล์ไม่น้อยด้วยนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งพัน โลเท่านั้นเองนะครับไมล์แท้นะแน่นอนนะคันนี้ ด้านหลังนะครับตัวเบาะแคปด้านหลังก็ได้เป็นเบาะเดิมนะเบาะเดิมจากโรงงานเลยสัญลักษณ์วีโก้มีให้นะฮะ นี่มีให้นะครับผมเครื่องมือแม่แรงมีให้แน่นอนคันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่ามาฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยว่า สวยไหมเพราะไหมนะฮะเครื่องยนต์คันนี้ อ่ามา ตัวนี้นะฮะเป็นปี สองพันสิบสาม นะครับอ่า สองจุดห้า นะครับผมเครื่องยนต์สวยนะฮะไม่มีรอยแกะซ่อมมาก่อนนะฮะหัวน็อตต่างๆไม่มีรอยแกะขันเลยนะครับคันนี้ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะฮะนี่สัญลักษณ์ toyota มีให้นะฮะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆยังอยู่ครบนะครับสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบเลยนะครับผมตัวนี้เครื่องยนต์เดิมนะฮะคันหน้าสวยเดิมจากโรงงานแน่นอนนะฮะคันนี้ เสียงเครื่องยนต์เพราะนะฮะเสียงเงียบเลยนะฮะคันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องการดูแลรักษานะฮะ toyota นี่บอกได้เลยว่า ปัญหาจุกจิกแทบจะไม่มีนะฮะดูแลรักษาง่ายมากๆนะครับผม สำหรับลูกค้าที่สนใจนะฮะเจ้าตัว Toyota Hilux Vigo คันนี้นะครับก็สามารถสั่งจองเป็นเจ้าของก่อนใครได้เลยนะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า แล้วก็ช่องทางแฟนเพจ Facebook รถมือสองต้องเจริญยนต์นะครับช่องทาง YouTube นะฮะบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดนะครับแล้วก็มีช่องทาง TikTok นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดหัวใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจนะฮะตอนนี้มีโปรโมชั่นแคมเปญต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์นะครับมีบริการทำสัญญาให้ลูกค้าถึงที่บ้านทั่วประเทศแล้วก็รถนะฮะเราพร้อมส่งมอบให้ลูกค้าถึงที่บ้านทั่วประเทศเช่นกันด้วยรถสไลด์ออนของเราเองนะครับตอนนี้นะฮะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะฮะก็อย่าลืมนะครับติดต่อมาสั่งจองเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของก่อนใครนะฮะมีรถใช้ก่อนใครแน่นอนนะครับผมสวัสดีครับ